งานลอยกระทงนะครับ วันนี้กำลังเตรียมสถานที่นะครับผม งานลอยกระทงที่ตำบลโพนงามนะครับ วันนี้จัดที่โรงเรียนครับ ทุกปีก็จัดอยู่ที่ เอ่อกุดโงนะครับ แต่วันนี้จัดที่โรงเรียนเพราะว่าบรรยากาศ ช่วงฝนตกนะครับ มันครึ้มนะครับ ท้องฟ้ามืดมาแล้วนะครับ ท้องฟ้ามืดมาแล้วนะครับผม ถอยรถนะครับ โอ้กำลังคนมาถ่ายรูปนะครับผม อืม คนกำลังมาถ่ายรูปนะครับผมเออ นะครับผม อืมครับ ช่วงงานก็เริ่มประมาณเอ่อทุ่มนะครับอันนี้ห้าโมงกว่าแล้วครับช่วงเย็นๆนะครับ อ่าก็จะมีวิธีบวงสรวงนะครับผม อ่าวิธีบวงสรวงนะครับผม อืมพอดีคณะผู้เนี่ยครับนี่กำลังมาถ่ายรูปนะครับผม โอ้ถ่ายเป็นกองเป็นกองเลยนะครับ แต่ละคนก็แต่งตัวสวยๆกันเลยนะครับผมวันนี้นะครับอืม โอ้โห นี่นะครับ กำลังเรียงแถวพอดี อันนั้นเป็นเรือไฟนะครับเป็นเรือไฟยังไม่มืดครับแต่ท้องฟ้านี่ มืดท้องฟ้านี่น่ากลัวแล้วครับผม เดี๋ยวต้องไปถ่ายกับเขาด้วยนะครับผมต้องไปถ่ายกับเขาด้วย ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับสำหรับ งานประเพณีลอยกระทงของ
โอ้โห
ตำบลโพนงามเฮานะครับ
ไฟนะครับไฟโอ้โห
ปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีแรกที่
กำลังกำลัง แต่ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับผม
มานะครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยาวนะครับต้อง
อืม
ขอขอบคุณท่าน
โอ้ท้องฟ้านะครับผม
ผู้อำนวยการพยุงศักดิ์แก้วสูงนะครับเจ้าของสถานที่สำหรับปีนี้นะครับตอนนี้นะครับขออนุญาตก็คือจะได้เวลาสำหรับการบวงสรวงนะครับก็จะเริ่มที่ไว้แน่นะครับเนาะเพราะว่า
โอ้กำลังฮะ โอ้เดี๋ยวถ่ายก่อนโอ้กำลังถ่ายนะครับ ถ่ายวิดีโอด้วย
นะครับสภาพดินฟ้าอากาศนะครับในช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับเพราะฉะนั้นการขอใช้ตรงนี้นะครับเรียนเชิญท่าน
แต่ละคนแต่งตัว
ผู้นำชุมชนนะครับ
อ้าวอ้าววิ่งวิ่งใครวิ่ง
นะครับท่านผู้ประกอบการที่เดินทางมาฮอด
ใครวิ่งมาเนี่ย
เอาเอายังไง
แล้วนะครับ เรียนเชิญที่
โอ้หนูมาไกล
ซุ้มม้านะครับของ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยาวนะครับด้านหลังเวทีนะครับเด้อนะครับขออนุญาต
โอ้ยพอดีถ่ายเสร็จนะครับแต่กระจายมาเลย แต่ละคนนะครับ ถ่ายรูปเสร็จก็ แยกย้ายนะครับพอดี <laughs> นะครับ อันนี้เป็นไฟเรือไฟนะครับ ต้องดูมืดๆนะครับผม เรือไฟไฟ เป็นพลงามนะครับ โอ้โอ้ลมมาแล้วครับโอ้อันอันนี้คลื่นคลื่นทะเลมานะคลื่นทะเลมาแล้วโอ้ย อันนี้กำลัง กระทง เราระวังไฟนะครับ ระวังไฟนะครับ
เรียนเชิญนะครับท่าน ผู้นำชุมชนนะครับที่นำกระทงนะครับนำนางนพมาศนะครับมาแต่ละหมู่นะครับเรียนเชิญที่ สระน้ำของโรงเรียนชุมชนบ้านหนองยาวสถานที่ที่เขาจะทำพิธีบวงสรวงขอขมาต่อเจ้าแม่คงคา
สถานที่นะครับก็โอเคนะครับผม
นะครับ
แต่ละคนก็มาถ่ายรูปตรงเรือไฟนะครับโอ้โห
เรียนเชิญครับขออยากเอ่ยเรียนเชิญท่านที่เอากระทงลงแล้วถามหมู่แล้วนะครับเนาะท่านที่พานางนพมาศนะครับแต่ละหมู่
นี่ ก็ถ่าย
แล้วนะครับ
ถ่ายถ่ายซื้อถ่ายวิดีโอ
ด้านซ้ายของเวทีนะครับเด้อนางนพมาศแต่ละหมู่ด้านซ้ายของเวทีนะครับจะมี
โอ้โหนะครับอ่าปกครองการศึกษานะครับแต่งตัวสวยๆเลยนะครับวันนี้นะครับ
ที่พัก นางนพมาศนะครับ
อ่าแล้วก็จะมีทาง
แล้วก็ ท่าน
อ่าในหมู่บ้านนะครับอ่ามาร่วมงานครับตอนนี้ก็ยัง
ผู้นำชุมชนที่กำลังมานะครับ ท่านคณะผู้บริหารนะครับเรียนเชิญที่
เป็นช่วงที่กำลัง รวมตัวกันอยู่นะครับผมอ่าแต่ท้องฟ้านี่
สระน้ำเพื่อทำการบวงสรวง นะครับขอขมาต่อเจ้าแม่คงคานะครับพิธีเฮาจะเริ่มไว้แน่นะครับเนาะ
มาแล้วครับไอ้ท้องฟ้ามืดนะครับ แต่ลมลมแรงนะครับอ่าลมแรงมากเลยครับผม
เพราะว่า พายุนะครับพายุเข้านะครับสภาพดินฟ้าอากาศก็
โอ้โหนะครับ ลมแรงมากตรงนี้เป็น ตรงที่อ่า
อาจจะบ่เป็นใจปานใดแต่ว่ามื้อนี้นะครับเฮามี
แสดงเรือไฟนะครับผม
สถานที่ดีอยู่ดอกนะครับทางโรงเรียนชุมชนบ้านหนองยาวเฮา
ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ